สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเชอรี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะเชอรี่จะพามาดูนะคะ Toyota Vios 1.5 มิตรนะคะ ปี 19 นะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ราคาตั้งขาย 365,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวรองท็อปนะ แล้วก็มีหน้าจอทัชสกรีนให้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ บอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดี เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถมือสองนะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถปลดหน่วยงานนะคะ ประวัติดีนะคะ เช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ รับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน หากใครได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถบนหน่วยงานนะคะ บอกได้เลยว่าโครงสร้างเดิมนะคะ เดี๋ยวเชอรี่นะคะ พาไปดูในส่วนของด้านหน้าก่อน กระจังหน้านะคะจะได้เป็นสีดำนะ แล้วก็มีโลโก้สีโครเมียมค่ะ ในส่วนของด้านไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเนี่ยสวยๆ ใสๆ ปิ๊งๆ เลยค่ะ ไม่มีคราบเหลืองหรือว่ารอยแตกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วก็ได้ไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้นะคะ บอกได้เลยว่าขนาดออปชันด้านหน้ายังเต็มขนาดนี้นะคะ ในส่วนของตัวล้อค่ะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ สภาพเนื้อแม็กนะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทหรือว่ารอยถลอกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะบอกได้เลยว่า ยังดอกสวยดอกลึกดอกเต็มนะคะ สภาพการใช้งานนะคะ ได้อีกยาวๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะ กระจกมองข้างนะคะ พับเก็บแบบไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกันก่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก่อนที่จะไปเข้าไปดูด้านในเนาะขออนุญาตแวะดูฟิล์มก่อนนะคะ บอกได้เลยว่าฟิล์มนี้นะ ฟิล์มคันนี้นะคะ ฟิล์มแท้ฟิล์มเดิมจากโตโยต้าเลย แล้วก็เป็นฟิล์มแท้ทุกบานเลยนะคะ บอกได้เลยว่าออปชั่นจัดเต็มคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ในส่วนของตัวด้านในนะคะ ได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ จะเป็นสี rose gold นะคะ สีสวยมากเลยค่ะคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ได้เบาะหนังด้วย เบาะหนังนุ่มๆเลยนะคะ รองรับสรีระของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะจัดเต็มนะคะ คันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเชอรี่ให้ดูนะ คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ได้แอร์ออโต้มาให้แล้วนะ เกียร์นะคะออโต้นะคะแบบ CVT นะ คันนี้นะคะได้พวงมาลัยแบบ multifunction เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 108,000 โลนะคะ เป็นรถ 6 ปีแล้วเนาะ ตกปีละ 18,000 โลเท่านั้นนะคะ ต่อปีนะ บอกได้เลยว่าการใช้งานน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถปลดหน่วยงานนะคะสำหรับข้าราชการเนี่ยเขาจะใช้กันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ภายในนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วมีที่เก็บสัมภาระให้นะคะ body กว้างๆแบบนี้นะคะสำหรับนะคะ คนมีเงินเดือนตั้งแต่ 15,000 บาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายนะ 365,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ในส่วนของท้ายด้านหลังนะคะ ไฟท้ายนะ สวยๆ ใสๆ ปิ๊งๆ เลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้กล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ มีไฟทับทิมนะคะซ้ายขวามาให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องสัมภาระกันค่ะ ในส่วนของห้องสัมภาระนะคะ บอกได้เลยว่ากว้างขวางมากเลยค่ะ แล้วก็ภายในนะคะ ไม่มีการชำรุดหรือว่าร่องรอยการชนหนักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านคานกันสำหรับคานนะคะ จะได้คานแท้คานเดิมนะคะ จะได้คานแท้นะคะคานเดิมนะคะ ในส่วนของเม็ดน็อตนะคะ ไม่เคยแงะไม่เคยแกะไม่เคยขยับเขยื้อนไม่เคยแงะออกมาเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ยังเรียงตัวสวยแบบนี้นะคะ เม็ดสวยๆแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ เดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ หากใครที่ซื้อไปและพบว่าคันนี้นะคะ มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ สามารถนำรถคันนี้มาคืนเราได้เลยค่ะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะ แล้วก็คันนี้นะคะได้เป็นยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงแถมมาให้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ หากใครได้ไปคุ้มค่ามากเลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ VVTi นะเครื่องยนต์ 4 สูบนะ 108 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันได้ถึง E20 เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านแก้มขวากันก่อนนะคะ ในส่วนของด้านแก้มขวานะคะเม็ดน็อตนะ ในส่วนของด้านแก้มขวานะคะเม็ดน็อตนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะเลยนะคะ เดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ ในส่วนของเบ้าโช้คนะคะ ยังอยู่ดีเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีโดนไม่มีชนแน่นอนนะคะ สภาพคานด้านหน้านะคะคานด้านข้างเบ้าน้ำนะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำเลยนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ หรือว่าสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ เรียบเนียนทุกแผ่นนะคะ ในส่วนของแก้มซ้ายค่ะมาดูกัน เบ้าโช้คนะคะ เบ้าโช้คนะบอกได้เลยว่าเดิมๆนะคะ เม็ดน็อตนะ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะคะ ยังเดิมๆนะคะ แล้วก็ด้านคานนะคะ ด้านคานซ้ายเนาะด้านคานเข้าน้ำซ้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยการโดนชน รอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ เดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน หากใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ คันนี้นะคะ ราคา 365,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาดูรถตัวจริงนะคะ มาดูได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพค่ะ หากใครไม่สะดวกเดินทางมานะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทุกที่ทุกจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์นะคะ ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่รถสวยๆนะคะ ผ่อนถูกๆนะคะ ได้ที่เชอรี่เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ